ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เราก็ได้มามอบ เครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์พร้อมทั้ง ชุด พี พี อี และหน้ากากอนามัย เอ็น เค เอ็น เก้าสิบห้า นะคะ วันนี้นอกจากเราจะช่วย ในเรื่องวิกฤตของ การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้ว เราก็จะมีแผนนะคะ แผนที่เราจะ เป็นการสร้างอาชีพให้กับประชาชน เพราะว่าผ่านวิกฤตไปจะมีความเดือดร้อนเรื่อง อาหารการกินเรื่องเศรษฐกิจ เราก็จะมีการรณรงค์ให้ ประชาชนทำพืชสวนครัวรั้วกินได้ อันนี้ค่ะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อจะปลูกพืชกินกันเป็นอาหารของครอบครัวตัวเอง เหลือจากที่ใช้จ่ายในครัวเรือน เราก็สามารถที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนเพื่อนบ้าน หรือจะเอาไปจำหน่าย ต่อไปได้นะคะ อันนี้แผนของเราก็จะมีอย่างนี้ให้ด้วยนะคะ เอาตอนนี้เราก็เริ่มแล้วนะคะ เราเริ่มที่จวนผู้ว่าราชการก่อนแล้วค่ะ แล้วก็จะขยายไปอำเภอต่างๆค่ะ แล้วก็จะชวนแม่ๆด้วยค่ะ ว่าที่บ้านมี พื้นที่ว่างสร้างอาหารให้กับตัวเองด้วยค่ะ อันเนี้ยนอกจาก พวกพืชผักสวนครัวแล้วก็จะมีการเลี้ยง เลี้ยงไก่ไข่เอาไว้รับประทานเองด้วย แล้วก็เลี้ยงปลาด้วยค่ะ อันนี้โครงการเราก็มีนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะดู วิธีการทำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เชิญไปที่จวนผู้ว่าราชการได้นะคะ เราเรามีให้ดูเป็นตัวอย่าง